วัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ น้องดิมล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ก่อนจะไปดูตัวรถกันผมขออนุญาตฝากพิกัดร้านนะครับ พิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนเลียววารีคู้ขวาหนองจอกนะครับ อยู่ระหว่างซอยเลียววารี 30 กับซอยเลียววารี 32 นะครับ ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอก 2 กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาดูเจ้าตัว TOYOTA HIACE VENTURY นะครับ ปี 2012 นะครับ เครื่องยนต์ 2.7 ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ มาดูกันว่าได้อะไรกันบ้าง นี่ครับกระจังหน้าเราจะได้เป็นสีโครเมียม สี เงินเงินแบบนี้ตาโตโยต้าโลโก้สีโครเมียมเงินเงินแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ตัวรถสีขาว สะอาดตา ไฟนะครับจะเป็นระบบไฟไฮโดรเจนครับ ตัวนี้เราจะมีตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย2ฝั่ง ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูทางด้านของล้อแม็ก ล้อแม็กนะครับ เราจะให้เป็นล้อแม็กอัลลอยสีเงิน ยางดันลอปนะครับ ใหม่ๆ ดอกยางแน่นๆล้อแม็กตัวนี้เขาจะนิยมเรียกกันว่าล้อแม็กลายดอกไม้ ส่วนหน้ากระจก เราจะเป็นกระจกโครเมียม ส่วนฝั่งมองกระจกนี้จะมีกระจกซูมให้ด้วยนี่ จะมีกระจกซูมให้เป็นดวงกลมๆนี่ครับ เห็นไหม โอเค ไปดูด้านในการคนขับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นพวงมาลัย power พวงมาลัย power เกียร์ออโต้ คอนโซลกลางมีที่วางของเก็บของวางแก้ว นี่กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกด้วย มาดูตัววิทยุกัน ตัวนี้ CD MP3 รองรับแน่นอนฟังเพลงได้ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่ม เป็นไง คันนี้นะครับ ผมลืมบอกไปว่าเราจะมีผ้าม่านรอบคัน จะเป็น 11 ที่นั่ง กว้างๆแบบนี้เลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูทางส่วนห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารนะครับ เก้าอี้สามารถปรับหมุนได้นี่ เก้าอี้สามารถปรับหมุนได้ อันนี้เราหมุนไว้ให้ดู ประตูสไลด์ตัวเวนจูรี่ตัวนี้นะครับ ประตูสไลด์จะสไลด์ได้2ฝั่ง มันจะ ตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นกลุ่มครอบครัว หรือกลุ่มนักเดินทางที่สามารถลง2ฝั่งไม่ต้องไปเบียดลงฝั่งเดียว ตัวนี้เราจะมีช่องเก็บของให้ด้วยนะครับ ให้กับตรงห้องโดยสารนี่จะเป็นช่องเก็บของที่วางแก้ว ตัวนี้ก็เป็นเบาะ นุ่มๆเลยเผื่อแบบว่ามีเด็กเล็กเรามานั่งอยู่ในสายตาแล้วนั่งตรงนี้ได้เหมือนกัน ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านผมก่อนไปนี่ผมลืมบอกว่า เรามีไฟบนไดให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าลูกค้าจะมองไม่เห็นนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกัน ส่วนตัวด้านหลังนะครับ นี่มาดูกันจะมี โลโก้แบรนด์แล้วก็ตัวบอกรุ่น Venturi นี่เป็นตัว G อึ๊บ ด้านหลังนะครับโช้คจะเป็นระบบโช้คไฮดรอลิกนะครับเปิดปิดง่ายไม่มีปัญหาแน่นอนนี่ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ร้านเราการันตีนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเพราะว่าเราอยากขายรถดีๆให้ลูกค้าทุกคันขอเน้นว่าทุกคัน ผ้าม่านเดี๋ยวผมปิดก่อน ต่อไป ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ค่าตัวเจ้า Toyota Ventury ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาบอกกันค่าตัว Toyota Ventury ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นหรือผ่อนเริ่มต้นเบาๆเพียง 10,000 บาทลูกค้าเครดิตดีมีสลิป สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาที่เบอร์ 095-851-8895 น้องดีมครับผมขอบคุณครับ